ผมจะเปิดเสียงให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วยนะ นั่งดูเลย พวกนักข่าวครับอันนี้คือพวกนักข่าว
ถ้าคุณอยากลองอะไรบอกฉันได้นะ
พวกคุณรู้ไหมเนี่ย ว่าเกิดสงครามใหญ่กลางเมืองทั่วอเมริกาอยู่
เรารู้แต่ไม่อยากยุ่งด้วยเท่าที่เราเห็นในข่าวทำแบบนั้นน่าจะดีที่สุด
โอ้โห น่าดูจัดครับน่าดูจัด
พลเมืองอเมริกา ผู้ที่เรียกตัวเองว่ากองกำลังตะวันตกของเท็กซัสและแคลิฟอร์เนีย พวกเขาพ่ายแพ้อย่างย่อยยับจากน้ำมือของกองทัพสหรัฐ
หู
ท่านประธานาธิบดีเสียใจไหมที่สั่งโจมตีทางอากาศใส่พลเมืองอเมริกัน
อันนี้เนี่ยเป็นพวกนักข่าวแล้วก็แบบ จะไปทำข่าวเรื่องเกี่ยวกับสงครามกบฏนะครับ
พวกเขาเลื่อนคุณไปดีซีวันนี้
เราต้องลงไปที่นั่น
ในเมืองหลวงถ้าพวกเขาเห็นนักข่าวจะยิงทิ้งทันทีสัญชาตญาณผมบอกว่านี่มองหาที่ตายชัดๆไปออกมา
ทุกครั้งที่ฉันรอดจากเขตสงคราม ฉันคิดว่าฉันกำลังส่งคำเตือนกลับบ้าน ว่าอย่าทำแบบนี้ แต่เราทำจนได้
ต้องเข้าใจผิดอะไรบางอย่างแน่
โดนทหารจับแล้วนะครับอันนี้อันนี้โดนทหารจับ
เราเป็นคนอเมริกัน
โอเค แล้วนายเป็นคนอเมริกันแบบไหน นายไม่รู้เหรอ
สิบเอ็ดเมษายนนี้
กองกำลังตะวันตกจะมาถึงทำเนียบขาวในวันชาตินี้ค่ะ
สิบเอ็ดเมษายนนะครับ
โอ้พระเจ้า
ขึ้นรถแล้วขึ้นรถเดี๋ยวนี้
ทั่วทั้ง แผ่นดิน จะกลายเป็นสมรภูมิ
คุณต้องถอยก่อน
ฉันจะไม่ยอมถอย
น่าดูมากหนังสเกลใหญ่มากอะ
ต้องมีชาติเดียว
ทั้งแผ่นดิน
ภายใต้พระเจ้า
อเมริกันเลยอะโอ้โห
ไร้การแบ่งแยก
เกาะรถด้วยเกาะรถ
ชาติที่มีเสรีภาพ และความยุติธรรมสำหรับทุกคน
รถรถรถถังอยู่ในเมืองเลยอะ
ไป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  ขอพระเจ้าทรงคุ้มครองอเมริกา Civil war วิบัติสมรภูมิเมืองเดือด สิบเอ็ด เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์